สวัสดีครับ มาพบกับผมไกด์จ๊อบจาก Zonesanook Channel นะครับ ก็ช่วงนี้อย่าเพิ่งเบื่อผมมาหน่อยละกัน เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฮาโลวีนนะครับ ผมก็จะทยอยเดินสายรีวิวบ้านผีอีเวนต์นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ห้าง terminal21 พัทยานะครับ โอ้โห มาถึงนี่เพื่อการนี้เลยเพื่อ 50 บาทเลยเนี่ย นะครับสำหรับบ้านผีของที่นี่นะครับ
Okay.
ก็จะเป็นธีมเรือนนางรำนะครับ ด้านในจะเป็นยังไงผมก็ยังไม่รู้แต่เอาเป็นว่าคงเจอแต่นางรำแล้วกัน <laughs> แต่อย่างที่บอกกันนะว่าที่ไม่ว่าบ้านผีสิงอีเวนท์ที่ไหนก็ตามนะครับ ไม่สามารถจะถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอด้านในได้นะครับ แต่ว่าผมก็จะทำ step เดิมนะครับ ก็มานะครับ ก็จะเดี๋ยวทำการเข้าไปแล้วออกมารีวิวให้ฟัง แต่ขอรีวิวแบบไม่ spoil แล้วกัน ว่าข้างในเป็นยังไงต้องมาลองเองนะครับ ส่วนงานที่นี่นะครับ จัดตั้งแต่วันที่ 10 นะครับ แต่พอผมเพิ่งมีเวลามานะครับ ถึงวันที่ 31 เดือนตุลาคมนี้นะครับ ก็มีโอกาสก็มากันได้นะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เรามาดูรอบๆกันดีกว่านะครับ ส่วนค่าเข้านะครับ ก็คนละ 50 บาทนะครับ หรือสามารถช้อปปิ้งครบ 1,000 บาท ก็สามารถเข้าฟรีได้นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าราคา 50 บาท ก็เอาเป็นว่าไม่ต้องคาดหวังอะไรมากนะ เอาเป็นว่าเล่นขำๆก็พอนะครับ นี่นะครับ จุดแลกของรางวัลกับจุดลงทะเบียนก็คือจุดซื้อบัตรอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนหลายคนถามว่าที่ตั้งจะอยู่ตรงไหนนะครับ ที่ตั้งก็จะอยู่ตรงกลางห้างตรงปารีสนี่เลยนะครับ ตรงปารีสนะครับ ห้าง terminal21 พัทยานะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพาดูรอบๆก่อนนะครับ นี่นะครับก็คือเขาจะจัดอยู่ด้านใต้หอไอเฟลตรงนี้นะครับ ตรงนั้นก็รู้สึกว่าจะเป็นทางออกนะครับ นี่นะครับ ทางออกก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อบัตรกันก่อนดีกว่านะครับ แล้วเอาเป็นว่าผมไม่สามารถถ่ายด้านในได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันแต่ผมจะรีวิวให้ฟังแบบไม่ spoil แล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ ไปกันเลยครับสำหรับตอนนี้นะครับ ผมก็ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็หมดรอบพอดีนะครับ ก็เดี๋ยวรอบต่อไปก็อีกเป็นชั่วโมงเลยนะครับ เอาเป็นว่าผมจะทำการรีวิวให้ฟังแล้วกันเอาแบบไม่ spoil นะ ก็คือสำหรับ 50 บาทแล้วนะครับ ก็ไม่อย่าไปคิดเยอะนะครับ พอขำๆนะครับ แต่ข้างในก็นักแสดงก็จะพยายามแสดงออกมานะครับ แต่สำหรับผมกลัวไหมเอาบอกเลยผมไม่กลัวครับ <laughs> เพราะว่าผมลุยมาเยอะแล้ว แต่ถามว่าคุ้มค่าไหมกับการเข้า 50 บาทอย่าคิดเยอะนะครับ เราเจอบ้านผีปอบกันหนักกว่านี้เราก็เจอกันมาแล้วนะครับ เราเจอที่แบบหลายที่ที่แบบหนักหนาสาหัสมากมายนะครับ แต่สำหรับท่านนี้นะครับก็ 50 บาทก็รับได้ครับ ถึงจะไม่ยาวมากอะไร หรือว่าจะไม่หวือหวาอะไรเหมือนที่อื่น แต่ว่าสำหรับผมนะครับ ผ่านมาเทอมินัล 21 สาขาพัทยานะครับ ถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้นะครับ หากท่านใดซื้อของครบ 1,000 บาท ก็สามารถนำใบเสร็จมาเข้าไปได้เลย หรือว่าจะซื้อ 50 บาทได้นะครับ ก็วันนี้นะครับก็ไม่ได้รีวิวมากอะไรนะครับ ส่วนข้างในก็นักแสดงก็เขาพยายามแสดงกันให้มันเต็มที่ แต่สำหรับผมก็คือ ผมสายแข็งอะ ถ้าคิดว่า เราแข็งเกินไปก็ต้องบอกให้เขาหนักกว่านี้หน่อย แต่ไม่เป็นไรนะครับ ให้กำลังใจเขานะครับ เป็นงานอีเวนต์นะครับจัดถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้นะครับ มีโอกาสก็สามารถแวะกันมาได้นะครับ ที่ terminal21 สาขาพัทยานะครับสำหรับผมไกด์จ๊อบโซนสนุก Channel นะครับ ก็ขอรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เราจะไปดูที่ไหนต่อเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับอย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดติดตามกด Subscribe ช่อง Zonesanook Channel ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ